พร้อม กล้องพร้อม ห้า สี่ สาม สอง แอคชั่น
ขวดน้ำอยู่ไหนอะ นั่นแหละ แบบนั้นแหละ
ไม่ ขวดน้ำต้อง
ร้องอะ ร้อง บิวให้ตัวเองเนาะ ใบข้าวบอกเลิกอย่างเงี้ย อย่ายิ้ม เออ นั่นแหละ อย่าไปมองกันเลย เจ็บตา
ห้า สี่ สาม สอง แอคชั่น
หนัง
ตกใจไหม เออ นั่นแหละ ต่อเดียวนี่แหละ ไอ้
แอคชั่น
ไม่ มองกันที่มองกล้อง มองจอ มองกล้อง
ตัวลูกมากนะ สิ่งที่แม่ทำทุกอย่างก็เพื่อลูกคนเดียว เดินที่ประตูก่อน
ต้นมายืนเนี่ย
ต้นมายืน ต้นมายืน ต้นทำ เออ อย่าให้มันธรรมชาติ
เฮ้ย เดี๋ยวเรียนวิชาอะไรวะ
หัวกันของพวกเลย
นักแสดงตุ่มโต๊ะ ตาเหลืองมาก นักแสดงนำ
เลยกล้องนะคะนักแสดง
เทค ลอง เทคใช้ เทคใช้